ສະບາຍດີ ສະບายดี มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี่ มาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านสีบุญเฮือง ทางไปเกาเลี้ยวนี่กายสีไข่มานี่ นี่ ขอประชาสัมพันธ์ถึงลูกค้าเนาะ ท่านใดเห็นคลิปนี้โพสต์นี้เนาะ อยากได้รถจกไปเฮ็ดเวียกนี่เด้ มาแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้า นี่ง่ายๆราคมราคาก็ถึกๆตกลงกันเฮ็ดเวียกรถ มาฮอดแล้วเฮ็ดโลดบ่ท่าโมงท่ายาม เฮ็ดแล้วเราก็เมื่อโลดนี่เด้ง่ายๆ เบอร์โทรละแม่นสองสองศูนย์สองแปดหกสองแปด เบอร์ WhatsApp และโทรละศูนย์สองศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์สองเก้าเก้า บ่ต้องท่านั้นท่านี่ดอกบ่ต้องเกี่ยงโมงเวลา เฮ็ดได้สบายสบายโทรมา ลูกค้า ใครที่เห็นคลิปนี้โพสต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเจ้าเด้อ เอาขอขอบใจเนาะ นี่ มาแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้าโลดแล้วละแล้ว